การเตรียมตัวก่อนผ่าฟันคุดและการดูแลรักษาหลังการผ่าตัด การผ่าฟันคุดเป็นการผ่าตัดที่สามารถทำได้ โดยมักไม่ต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาล โดยหลังจากการผ่าตัด ผู้ป่วยจะสามารถกลับบ้านได้ ทั้งนี้ก่อนการผ่าตัดทางโรงพยาบาลหรือคลินิกทันตกรรมจะนัดวันพร้อมกับการแนะนำถึงการปฏิบัติตนก่อนเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งผู้ป่วยควรถามคำถามเหล่านี้กับผู้นัดหมายการผ่าตัดเพื่อแนวทางในการเตรียมตัวที่ถูกต้อง 1. ต้องให้ผู้อื่นมารับหลังจากผ่าตัดหรือไม่ 2. ควรไปถึงคลินิกทันตกรรมหรือโรงพยาบาลเมื่อใด 3. จำเป็นต้องงดน้ำหรืองดอาหารก่อนการผ่าตัดหรือไม่ หากต้องงดควรงดเมื่อใด 4. ในกรณีที่มีการใช้ยาตามแพทย์สั่งอยู่ก่อนแล้ว สามารถรับประทานยาก่อนผ่าตัดได้ไหม หากได้จะต้องรับประทานก่อนการผ่าตัดนานเท่าใด 5. ก่อนผ่าตัดควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาอื่นๆที่ไม่ใช่ยาตามใบแพทย์สั่งหรือไม่ การดูแลรักษาหลังการผ่าตัด การผ่าฟันคุดเป็นการผ่าตัดแบบผู้ป่วยนอกนะคะ ผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้หลังจากทำการผ่าตัดเสร็จ ทั้งนี้หากในการผ่าฟันคุดมีแผลที่ต้องเย็บ ทันตแพทย์จะใช้ไหมละลายในการเย็บบริเวณแผล ไหมชนิดนี้จะละลายไปตามธรรมชาติ พร้อมๆกับการสมานตัวของปากแผล ภายในเวลาประมาณ 3-5 วัน หลังจากการผ่าตัด แพทย์อาจใส่ผ้าก๊อซไว้ที่บริเวณปากแผล และให้ผู้ป่วยกัดผ้าก๊อซไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง วิธีนี้จะช่วยให้เลือดหยุด และเกิดเป็นลิ่มเลือดขึ้นภายใน ซึ่งจะช่วยให้แผลสมานเร็วขึ้น ดังนั้นจึงไม่ควรนำออกหากเลือดยังไม่หยุดไหล ทั้งนี้แผลผ่าฟันคุดจะต้องใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ จึงจะเป็นปกติ โดยในระหว่างการพักฟื้น ผู้ป่วยอาจมีอาการดังต่อไปนี้ 1. อาการบวมภายในช่องปากและแก้ม อาการบวมนี้จะค่อนข้างรุนแรงในช่วงวันแรกๆหลังจากผ่าตัด จากนั้นจะค่อยๆดีขึ้น ซึ่งสามารถประคบเย็นเพื่อช่วยลดอาการบวมได้ 2. อาการเจ็บบริเวณขากรรไกร อาการจะค่อยๆลดลงภายใน 7-10 วัน แต่เหงือกบริเวณขากรรไกรจะยังคงมีรอยช้ำต่อไปอีกประมาณ 2 สัปดาห์ 3. อาการปวด หากการผ่าฟันคุดมีความซับซ้อน ก็จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการปวดค่อนข้างมาก 4. รู้สึกถึงรสชาติไม่พึงประสงค์ภายในช่องปาก อาทิ รสชาติคาวเลือดที่ออกจากแผล ซึ่งยังคงตกค้างอยู่ 5. อาการเจ็บแปลบๆหรือชาที่บริเวณริมฝีปากหรือลิ้น เป็นอาการที่เกิดขึ้นได้น้อย โดยอาจเกิดขึ้นจากยาชาที่ตกค้าง หรือเกิดจากการถูกกระทบกระเทือนที่บริเวณปลายประสาท ในระหว่างการพักฟื้นและรักษาตัว ช่วงวันแรกๆหลังจากการผ่าฟันคุด จะไม่สามารถรับประทานอาหารตามปกติได้ แต่ก็ไม่ควรอดอาหาร และควรรับประทานอาหารให้ครบถ้วน เพราะจะช่วยให้หายได้เร็วขึ้น โดยใน 1-2 วันแรก ควรรับประทานอาหารนิ่มๆ หรืออาหารเหลว และควรหลีกเลี่ยงการใช้หลอดดูดน้ำ และงดการรับประทานอาหารร้อนหรือรสจัดนะคะ นอกจากนี้อาหารที่รับประทานแล้ว อาจตกค้างอยู่ในซอกฟันที่ผ่าตัด ก็ควรหลีกเลี่ยง และเมื่อแผลเริ่มสมานตัวแล้ว จึงเริ่มสามารถรับประทานอาหารตามปกติได้ แต่ก็ควรเคี้ยวช้าๆ เพื่อไม่ให้กระทบกระเทือน ซึ่งการกลับมารับประทานอาหารได้ตามปกติ จะเร็วหรือช้า ก็จะขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยเองว่า รู้สึกดีขึ้นแล้วหรือยัง หากในระยะพักฟื้นหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยมีอาการผิดปกติเช่น มีไข้ กลืนไม่ได้ หายใจลำบาก มีเลือดออกมากผิดปกติ มีหนองออกมาบริเวณเบ้าฟัน เกิดอาการชา หรือกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าอ่อนแรง ควรรีบไปพบแพทย์นะคะ เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณของผลข้างเคียง หรือภาวะแทรกซ้อนได้ และยังอาจพบภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ได้เพิ่มเติม เช่น ขากรรไกรแข็ง หรือมีอาการอ้าปากได้ลำบาก อาการช้ำที่เหงือกหายช้า ฟันซี่อื่นได้รับการกระทบกระเทือน ขากรรไกรหัก เนื่องจากฟันคุดติดแน่นกับบริเวณกรามมากเกินไป หรือโพรงไซนัสถูกเปิดออก เนื่องจากฟันคุดซี่ด้านบนถูกถอนออก และทะลุถึงโพรงไซนัส แต่พบได้น้อย อีกทั้งการผ่าตัดอาจทำให้เกิดเลือดออกในปริมาณมาก หากเลือดไม่หยุดไหลภายใน 24 ชั่วโมง ควรไปพบแพทย์ เพราะอาจเป็นอันตรายได้ค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ